สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวอุดรจันซีแลนด์อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สาวอุดรมาหยังสาวอุดรก็มาหาแนวกินค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปสั่งอันนี้มา นี่แม็กเนาะค่ะสั่งแม็กมากินมื้อนี้สาวอุดรสั่ง chicken nugget มากิน Chicken nugget oder wie heißt das Schatzi?
Was?
Chicken nugget.
Chicken Nuggets, ja.
Ja, ค่ะ Chicken nugget Chicken nugget <laughs> บ่ผิดบ่ถูกอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ Und was ist das? Das ist nicht Chicken
Ah, äh,
Nugget.
andere Chicken, was?
อันนี้จักอิหยังบุพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นไก่คือกันค่ะสั่งมันเถอะแซ่บคือกัน เขาก็ให้เราเลือกได้ว่าจะเอาซอสอิหยังแหน่ให้เลือกอยู่สามซอสค่ะพี่น้องมีบาร์บีคิว มีซอสบาร์บีคิว อันนี้อิหยังนี่ Süß and sour ก็คือซอสเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ ภาษาเยอรมัน ซอสครีม แต่สาวอุดรมากินนั่นซอสบาร์บีคิวกับ Süß sauer เปรี้ยวหวานน่ะนะ มาเด้อมากินนำกัน พี่น้องตอนนี้สาวอุดรอยู่หม้องลานจอดรถเด้มันบ่มีอั่นบ่มีรถเลย <laughs> เพราะว่าร้านค้าหม้องลานจอดรถเนาะมันมันเป็นอ่า Honey was ist das?
Was?
Natura อ่าเนี่ยมันเป็นอ่าขายของขายหยังล่ะเกี่ยวกับ product ที่มันเป็น Natur แหมพี่น้อง คือจั่งอาหารจั่งซี้นะที่ที่เฮ็ดมาแบบประมาณว่า Bio อิหยังประมาณนี้น่ะแหมเออ นั่นแหละ ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสาวอุดรบ่เข้าดอกเพราะว่าบ่ได้เป็นคน <laughs> กินของ Bio ขนาดนั้นเนาะค่ะ กินที่เราอยากหั้นล่ะพี่น้องคุณก็มาเด้ออากาศดีดีมื้อนี้ลมเย็นเย็นจักหน่อย มีแดด ตอนแรกสาวอุดรว่าสิพากันไปคอนสแตนเนาะพี่น้อง ขับรถจากนี้ไปประมาณสองชั่วโมงบัดนี้พากันตื่นสวย ตื่นสิบเอ็ดโมงอาบน้ำแต่งตัวแล้วเที่ยง ขับรถไปสองชั่วโมงเอ้อคิดไปคิดมาเออมื้อนี้บ่ไปดอก ถ้าไปมื้อหน้ามื้อนี้ก็เลยออกมาหาเลาะกินแม็ก
Hm.
มื้อนี้สิมาอัปเดตสถานการณ์โควิดอยู่ประเทศเยอรมันเด้อค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดวะติ กฎเปลี่ยนทุกมื้อเลย เดี๋ยวก็สั่งปิด เดี๋ยวก็สั่งเปิด ร้านขายของเนาะ เปิดได้แต่ร้านขาย อั่น กับข้าว ซูเปอร์มาร์เก็ต จั่งซี้นะ ร้านซูเปอร์มาร์ท จั่งซี้แหม ค่อยสิขายได้ แต่ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายรองเท้า ร้านอาหารนี่ อะ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายรองเท้าเนาะ ตอนนี้ก็สั่งปิดแล้วเดะ บ่ให้เปิด ให้สั่งออนไลน์เอา แล้วก็ไอ้ร้านอาหารเนาะค่ะ ร้านอาหารนี่ปิดแต่โดนแล้ว คันผู้ใดสิซื้อแบบว่าซื้อไปกินอยู่บ้าน ซื้อ take away จั่งซี้น่ะพี่น้อง ซื้อได้ค่ะ ซื้อได้แต่ว่าเราสิไปนั่งกินอยู่ร้านบ่ได้เนาะ บัดนี้ก็มีกฎ อ่า คันสิกลับเข้ามาในประเทศเยอรมันจั่งซี้พี่น้อง ต้องเอาผล test โควิดเนาะค่ะ ภายในสี่สิบแปดชั่วโมง บัดนี้คนอยากไปเที่ยวเฮ็ดจั่งใด มัน plan หยังบ่ได้ ปกติคนเยอรมันเขาก็จะไปเที่ยว อั่น สเปนเนาะค่ะ ช่วงซัมเมอร์นี่ล่ะ เขาก็จะจองตั๋ว book ตั๋ว book โรงแรมตั้งแต่เดือน อั่น ธันวาปีที่แล้ว เดือนธันวา มกรา บัดนี้ plan หยังบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ากฎมันเปลี่ยนทุกมื้อ plan ไปแล้วคันบ่ได้บิน ค่าตั๋วค่าโรงแรมล่ะค่ะพี่น้อง แม่นอยู่มันเอาเงินคืนได้แต่ว่ามันขอเงินคืนได้แต่ว่ามันบ่ได้คืนเลยน่ะแหม สั่วสายการบินเขาจะคืนเงินให้เราเนาะค่ะ ส่วนสาวอุดรนี่ก็ เดือนนี้บ่ค่อยได้บิน มีสองเที่ยวบิน อืม อีก ที่จริงเขา plan ให้สี่เที่ยวบินเดือนนี้เนาะค่ะ สองเที่ยวบินนั้นเอาออกเพราะว่า อ่า ประเทศโคโซโวคนติดหลาย เขาก็เลยปิดอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ พอดีช่วง ช่วงที่ว่าสาวอุดรได้ไฟลต์บินตอนนั้นน่ะ ประเทศโคโซโวปิด ก็เลยบ่ได้บินซ้ำค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ cancel flight เนาะค่ะ เนาะ ก็เลยหยุดอยู่บ้าน ยาวยาวไปค่ะ มื้อนี้สาวอุดรเป็นแบบ ศูนย์ศูนย์เนาะ ทรงจ่มจ่มจั่งใดบุ บอกบ่ถูก อืม ผู้ใดเฮ็ดงานออฟฟิศก็ต้องเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะค่ะ work from home จะเป็นปีแล้วพี่น้อง น่าจะปีหนึ่งแล้วล่ะแม่น เพราะว่า อั่น โควิดมันเริ่มปีกายนี่เนาะ เดือนมีนา อันนี้ก็จะสิ้นเดือนมีนาอีกแล้ว ค่ะ พี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์โควิดแหน่ ผู้ใดอยู่ประเทศใดหรือบ่ หรือจะอยู่ประเทศไทยก็มาอัปเดตแหน่เด้อค่ะว่า แต่ละหม้องนี่กฎมันเป็นจั่งใดแล้วก็วิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปบ่ แต่สำหรับสาวอุดรนี่อยู่ประเทศเยอรมันเนาะค่ะ วิถีชีวิตเปลี่ยนไป ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง หนึ่ง เปลี่ยนก็คือว่า เวลาเราสิไปหาหมู่หาพวกจั่งซี้ กฎมันก็ให้ อั่น ไปหากันได้ครอบครัวเดียวเนาะ มันก็บ่ได้ค่อยได้พ้อหมู่หลายปานใด คันสินัดกินข้าวเนาะ ชวนมากินข้าวอยู่บ้าน ชวนหมู่มากินข้าวอยู่บ้านหรือไปกินข้าวอยู่บ้านหมู่จั่งซี้พี่น้อง ก็ชวนได้ครอบครัวเดียว อืม ซื้อของจั่งซี้พี่น้อง สมมุติสิซื้อเสื้อผ้า สั่งเอาเดะออนไลน์ แต่อันนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วสาวอุดรก็มักซื้อออนไลน์เด้อ เพราะว่ามันราคาถูกกว่าเราไปซื้ออยู่ร้าน บางเทื่อลดกระหน่ำ summer sale นี่ โอ้โฮ ออนไลน์เด้อพี่น้อง ลดหลายกว่าอยู่ในร้านอีก เอ้า รถเขาเจ้ามาส่งของมันก็เลยเสียงดัง อุ๊ย เว้าไปเว้ามาแปดนาทีแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิไปหาซื้อบักหุ่งมาตำอยู่มื้อแลง เพราะว่าหมู่บอกว่าบักหุ่งมาลงแล้ว สำหรับพี่น้องมื้อนี้บ่มีสาระอิหยังดอก ก็มาแบบว่าเว้าจ่มๆน้อยๆเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ฝากติดตามชม อั่น ช่องสาวอุดรจอนสินแลนด์เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ จี้ พี่น้อง ลานกว้างกว้าง <laughs> ลานจอดรถเด้อดิบ่เห็นว่าบ่มีบ่มีคนจอด มีจอดอยู่หั้นสองคัน นอกนั้นว่างเบิด